เราจะมาลองออกตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อาการหายไหมแต่เมื่อสักครู่เนี่ยลองรอบแรกไปแล้วหายขาดเลยนะครับ โอเคบาย โอเค โอเค สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bike Everything Thailand นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าปัญหาของตระกูล CFmoto ทั้งหมดเลยนะครับคือตระกูลนี้นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของคอยล์หัวเทียนนะครับอาการเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งใช่แค่ CFmoto อย่างเดียวไหมจริงๆรถที่ผลิตในประเทศอาเซียนอย่างเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวก Benelli ซึ่งก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีปัญหาเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าอาการของเขาเนี่ย ตอนสตาร์ทเนี่ยรอบมันจะเหมือนรถV-twin นะครับเหมือนรถวีปักอะตุบตับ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 อะซึ่งมันไม่ได้ถูกต้องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเสียงที่มันถูกต้องก็คือเสียงที่มัน smooth นะครับเพราะรถ พวก CFmoto Benelli เนี่ยเห็นมันมีแค่2สูบก็จริงแต่มันทำลูกสูบที่องศา360นะครับมันเลยทำให้เสียงเนี่ย smooth และมันทำให้รถเนี่ย เดินเครื่องอย่าง smooth นั่นเองนะครับแต่อาการประจำตัวของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังการใช้งานไปประมาณสัก 3-4 ปีหรือประมาณ 2-3 หมื่นกิโลนะครับ คือมันจะทำให้ความร้อนเนี่ยไป burn ในส่วนของปลั๊กการจ่ายไฟหรือคอยล์หัวเทียนนั่นเองนะครับอาการเป็นยังไงนะครับหนึ่งเลยเรามาฟังเสียงพร้อมกันนะครับ อันนี้นานแล้วไม่ได้สตาร์ทนะครับ ก็เพิ่งรอไหลมานะฮะ อันนี้คือสตาร์ทติดปกตินะฮะ แต่ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมฮะ มันไฟมันไม่ smooth เสียงของเขาอ่ะคือเสียงทำงานของสองสูบเนี่ยมันขึ้นลงก็จริงมันทำงานก็จริงแต่ว่าระบบไฟมันไม่ smooth นั่นเองนะครับอาการที่2คืออะไรออกตัววูบนะครับไปถึงช่วงขี่ช่วงกลางๆ 40-50 วูบไป100กว่าวูบ อาการที่3นะครับก็คืออาการของ ช่วง การสะดุดเหมือนน้ำมันไม่ลงหรือปั๊มติ๊กเสียหรือขยะเต็มถังอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนรถคาบูที่คาบูตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเนี่ยล้วนแต่เกิดขึ้นกับเจ้าคอยล์หัวเทียนซึ่งวันนี้เราเบิกมาแล้วนะครับเบิกตัวนี้นี่คือคอยล์หัวเทียนหน้าตาของคอยล์หัวเทียนจะไม่คุ้นใช่ไหมฮะใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่คอยล์หัวเทียนของ CFmoto นะครับจากที่ผมได้ทำการหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลมาทั้งหมดนะฮะ คอยล์ Kawasaki ER6N นะครับหรือคอยล์ Kawasaki ZX 900เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้เราเบิกของ ER6N มา2หัวเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเราไม่สามารถใส่กับปลั๊กเดิมของ CFmoto ได้เราต้องเบิกปลั๊กมาด้วยนะครับซึ่งปลั๊กในครั้งนี้มันมีปลั๊กตรงรุ่นกับER6N ก็เป็นไปได้นะครับแต่มันก็มีช่วงที่หลีกเลี่ยงปลั๊กที่ไม่ตรงรุ่นก็ได้ราคาถูกกว่าด้วยนะครับซึ่งหัวละประมาณ30กว่าบาทเองนะครับก็คือปลั๊กของเจ้า Ford Focus นะครับหรือ Mazda นั่นเองนะครับเอามาแปลงกันได้เลยนะครับซึ่งในครั้งนี้เราก็จะตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้มันเคลียร์นะครับอย่างได้ยินเสียงแล้วนะครับว่าเมื่อกี้มันเดินไม่ smooth เนาะเสียงนะครับ กับผมได้ลองขี่แล้วรู้สึกว่าขัดใจมากๆนะครับเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับยกถังขึ้นมาดูคอยล์หัวเทียนที่อยู่ใต้ถังหรือกองนะครับด้านล่างนั่นเองนะครับไปจัดการกัน ฝาก ยกถังออกมาก่อนนะครับแล้วก็ รื้อชุดกรองอากาศ น็อตล็อกคอยออกนะครับ แล้วก็ จริงๆก็ดึงออกได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องงัดกิ๊บออกก่อน อันนี้คอยด้านซ้าย อันนี้ด้านขวานะครับ ออกมาแล้ว นะครับ ลักษณะคอยหัวเทียนมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ คอยตัวเก่ากับคอยตัวใหม่นะครับ คือเหมือนกันเลยนะครับคอย R แต่ว่าปลั๊กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ โอเค ไป เปลี่ยนนะครับ โดยการแปลงปลั๊กก่อน มีสัญลักษณ์บอกหมายเลข1นะครับ อันนี้หมายเลข2ค่อยๆทำ มาร์กไว้นะครับ จะได้รู้ครับว่าเป็นคอยหมายเลข1 เรามาดูวิธีการดูนะครับว่าสายลายสายกราว อยู่ตรงไหนนะครับสายกราวก็คือสายดินเนาะสายลายคือสายไฟนะครับซึ่งถ้าปลั๊กมาแบบเพียวๆแบบนี้นะครับเขาจะไม่ได้บุ mark ไว้ให้ว่าไหนคือหมายเลข1หมายเลข2แต่ของเก่าเนี่ยเขาจะมีนะครับ mark ไว้นะครับนี้หมายเลข1หมายเลข2นะครับซึ่งของเขาเนี่ยของเขาจะเอาสายกาวไว้เป็นหมายเลข1นะครับซึ่งจะอยู่ซ้ายนะครับสายกาวจะมีลักษณะสีดำผสมสีขาวนะครับสายลายเนี่ยสายไฟเนี่ยจะมีลักษณะสีของไฟนะครับสีน้ำตาลผสมสีขาวนั่นเองนะครับแล้วเรามาดูตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าอันนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเป็นกาวนะครับซึ่งเราก็จำไว้ว่านะครับปลั๊กเราจะต้องเสียบเข้ามาหาคอยเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับซึ่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือหมายเลข1นะครับก็ต้องเป็นสายลายนะครับไอ้สายกาวแล้วก็ด้านขวานี่จะเป็นสายลายนั่นเองนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็รอปัดกีร้อนนะครับแล้วเราก็จะมาปัดกีกันนะครับ มันอยู่ใต้ถังนะครับจำเป็นต้องปัดกีนะครับ เลือกท่อหดให้เหมาะสมนั่นเอง โอเค นะครับ ท่อหดจำเป็นไหมท่อหดจำเป็นนะฮะท่อหดมีความจำเป็นมากนะครับในเมื่ออยู่ใต้เครื่องแล้วก็โดนอยู่เหนือเครื่องและโดนความร้อนจากฝาสูบแบบนี้มีความจำเป็นสูงนะครับถ้าเราใช้ผ้าเทปพันสายไฟได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ทนนะครับ มันจะร่อน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ท่อหด แต่ผมก็ไม่ค่อยเทพเรื่องการเดินสายไฟอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับแค่พอรู้มาคร่าวๆนะฮะว่ามีขั้นตอนการทำยังไงนะครับก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่เก่งทางด้านเรื่องไฟนะครับ แต่แค่พอทำได้ จิ้มกับฟักนิดนึงนะฮะแล้วก็มาปัดกี ถ้าใครมีวิธีปัดกีที่เทพกว่าผมนะครับก็เยี่ยมเลย ผมก็จะแค่เอาแค่ติดแล้วก็ถาวรเฉยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ปัดกีเสร็จ เราก็ต้องมาเป่าลมร้อนต่อ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เราทำสีให้ชัดเจนนะครับว่าในหัวหนึ่งในหัวสองนะครับ ซึ่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นหัวที่สองโอเค อันนี้เราใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับคอย ใส่เข้าไป โอเค ใส่ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนที่เราถอดมา สายแวคคัมนะครับ โอเค โอเคแล้วก็ประกอบกลับไปหมดเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างน็อตไว้นะครับ เราจะมาดูก่อนว่าเสียงเนี่ยปกติไหมนะครับ โอเค ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ แต่ว่าเราประกอบถังถูกต้องนะครับ มาดูไฟเข้าไหมนะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรนะครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์เนี่ยโอเคเลย เสียงเครื่องเนี่ยผมว่า smooth กว่าเดิมนะเพราะว่าปกติแล้วมันจะดังพึบพับพึบพับสูบไม่ทำงานพร้อมกันนะครับ แต่ตอนนี้โอเคแล้ว โอเค ผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราไปทดลองขับกันดีกว่าไป โอเค เราจะไปทดลองขับกันนะครับ แล้วเราไปดูอีกทีหนึ่งตอนนี้นะครับ เรามาถึงวิธีการทดลองขับแล้วนะครับ เราเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนใหม่ เราเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนใหม่ เราได้ทำการตัดต่อสายไฟแบบบัดกรีแบบถูกวิธีนะครับ เราไม่ได้ใช้พันเอาเฉยๆนะครับ คืออาการที่มันจะต้องหาย1คือรอบเดินเบาเนี่ยมันจะต้อง smooth นะครับ2การออกตัวเนี่ยจะต้องไม่สะอึกหรือสะดุดหรือขาดหายไปนะครับ3รอบต้นกลางปลายเนี่ยจะต้องไม่หายนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่า มันหายหรือเปล่านะครับ เราเปลี่ยนเจ้าตัวปัญหาเฉพาะรุ่นไปแล้วนะครับ จากการศึกษาของผมนะครับ ไปลองกันเลย เสียงเครื่องเนี่ยชัดเจนนะครับ สตาร์ทเมื่อสักครู่นี้กับสตาร์ทตอนนี้คือเสียงเครื่องค่อนข้าง smooth นะครับ ค่อนข้างดีเลย โอเค รอเครื่องเย็นสักครู่นะครับ เราก็จะออกตัวกันเลยนะครับ โอเคไป โอเค ก็ถือว่าไม่สะอึกนะครับ โอเคมาเต็มนะมีตดด้วย โอเค เราจะมาลองออกตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อาการหายไหมแต่เมื่อสักครู่เนี่ยลองรอบแรกไปแล้วหายขาดเลยนะครับ โอเคบาย โอเค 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 โอเคนะครับก็คือหายเลยนะครับอาการนี้คือจัดว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคเลย เยี่ยมนะฮะ มาสรุปคลิปนี้กันนะครับเจ้า Cfmoto นะครับ 400NK นะครับแล้วผมเชื่อว่านะครับอาการนี้มันจะเกิดขึ้นกับ250 400 แล้วก็ 650mt ด้วยนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับว่า อาการที่เจอเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับมีอาการสะดุดรอบเดินไม่สะดวกนะครับออกตัวสะอึกนะครับวอดนะครับเผลอๆก็ดับไปเองก็มีนะครับ เราเนี่ยอาจจะสันนิษฐานกันไปทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหรือปั๊มติ๊กมาดูบ้างนะครับนู่นนี่นั่นมาดูบ้างซึ่งไม่ได้ตอบโจทย์นะครับการตอบโจทย์ของรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับก็คือการต้องเปลี่ยนนะครับ คอยล์หัวเทียนนะครับซึ่งครั้งนี้เราใช้คอยล์หัวเทียนของเจ้า ER6N นะครับ อันนี้คือคอยล์หัวเทียนเดิมอันนี้คอยล์คือปลั๊กหัวเทียนเดิมนะครับก็แค่ซื้อคอยล์หัวเทียนมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ยกถังขึ้นนะครับเหมือนสวิตช์กรองอากาศนะครับแล้วก็ยกออกมาให้หมดแล้วก็เปลี่ยนคอยล์ตัดต่อสายไฟต้องให้เนียนนะครับไม่งั้น โค้ดก็จะขึ้นโชว์นั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเป็นแนวทางให้กับคนที่ใช้รถ CFmoto หลายๆรุ่นนะครับก็ทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ500 บาทบวกลบนั่นเองนะครับ 500-600 ประมาณนี้ก็สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้แล้วนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับช่อง Bike Everything Thailand ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วทำตามและเห็นผลมีประสิทธิภาพฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอให้เป็นคลิปที่มีความรู้สอนแนะนำนะครับสามารถไปประยุกต์ใช้และปรับใช้กันได้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกับตระกูล CFmoto นะครับ